พามาดูต้นอโวคาโดนะครับ ปลูกไว้ ไม่รู้ว่าจะได้กิน หมากกินผลหรือเปล่านะครับ นี่ครับผม ต้นอโวคาโดปลูกไม่นานนะครับ ปลูกได้ไม่นานครับ เพาะต้นกล้าเองนะครับ ซื้อหมาก ซื้อผลมากิน ซื้อหมากซื้อผลมากินแล้วก็ เพาะไว้ครับ ดูลำต้นนะครับ มันจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้ ต้นนี้ดินมันจะอาจจะแข็งหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตรง ทางเข้ามานาครับ เข้ามาบ้านสวน นี่ครับ เข้าไปบ้านสวนหลังนู้นครับ มันก็เลยแข็งแข็งหน่อยนะครับ ตรงนี้ ใบก็สวยนะครับ อโวคาโด นี่ครับผมลำต้น พาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขุด สระเล็กๆไว้นะครับ สระเล็กๆไว้ให้ความชุ่มชื่นกับต้นไม้ครับ เลี้ยงปลาด้วย นี่ครับ มาดูอีกต้นหนึ่ง เห็นความแตกต่างกันเลยนะครับ เอามาปลูก ต้นแบบเท่าๆกันครับผม พอมาลงดินแล้วต้นนี้จะใหญ่ น่าจะเกี่ยวกับดินนะครับ ตรงนี้ดินมันแบบไม่แน่นนะครับ เพราะว่า รถขุดได้ขุดมาแล้วมา ทำไว้เป็น เป็นขอบสระครับผมตรงนี้ขอบสระ นี่ครับขอบสระสูงๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีจะได้กินนะครับ เห็นเขาบอกว่า สองสาม ปี นี่ครับลำต้น อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นไม้ค้ำ ไม้ค้ำไม้ดามไว้นะครับ ลำต้นก็ใหญ่อยู่นะครับ ประมาณสัก สี่หุนครับผม ประมาณสักสี่หุนนะครับ สี่หุนของท่อ พี วี ซี ครับ ดูลำ แตกกิ่ง ออกไปนะครับ รังมดแดง แป๊บเดียวมาทำรังแล้วนะครับ บ้านสวนบ้านนาครับผม ลองปลูกอโวคาโด มีประโยชน์นะครับ อโวคาโด สายรักสุขภาพครับผม นี่นะครับ ความสูงก็ประมาณ สักเกือบเกือบสองเมตรครับผม เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับ ความสูง เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบครับผมความสูง อะโวคาโดใบใหญ่มากครับผม โลนึงก็ ถ้าขาย ปลีกเลย ถ้าขายแบบ ส่งถึงมือลูกค้าก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ถ้ารับมาส่งก็ห้าสิบหกสิบครับผม สองลูกก็โลแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ ทำราคาพอสมควรครับผม ตามฤดูกาล อะโวคาโดนะครับ สระน้ำก็มีปลานะครับตรงนี้ ปลูกไว้ ปลูกม่อนเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะครับ ใบหม่อน ปลูกใบหม่อนเลี้ยง ม่อนเลี้ยงไหม เลี้ยงม่อนแล้วไปผลิตเป็นไหม นะครับ มะละกอ เหลือไว้กินลูกสุกนะครับ เหลือไว้ให้มันสุกครับผม นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้พามาดูต้นอะโวคาโดนะครับ ปลูกแถวบ้านนอกครับผม บ้านนอกตามบ้านสวนนะครับ ใกล้สวนหม่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม